ในเดือนนี้ครับดาวอังคารซึ่งเป็นดาวการเงินจะย้ายราศีแล้วนะแล้วก็ดาวพุธซึ่งเป็นดาวคนรักจะกลับมาเดินสักทีหนึ่งนะครับมาดูกันสิครับว่าจะเกิดเรื่องอะไรบ้างนะ สวัสดีครับมาพบกับรายการโหราพญายักษ์ประจำเดือนพฤษภาคมนะครับมาถึงลัคนาราศีสุดท้ายครับคนลัคนาราศีมีนพี่ปะเก๋าของอาจารย์ยักษ์นะครับในเดือนนี้ครับดาวอังคารซึ่งเป็นดาวการเงินจะย้ายราศีแล้วนะแล้วก็ดาวพุธซึ่งเป็นดาวคนรักจะกลับมาเดินสักทีหนึ่งนะครับมาดูกันสิครับว่าจะเกิดเรื่องอะไรบ้างนะครับยังไงฝากกดติดตามในทุกช่องทางด้วยนะครับตั้งแต่ YouTube Line Today Instagram Twitter TikTok แล้วก็เพจ Facebook นะครับเดี๋ยวเรามาไล่กันเป็นทีละเรื่องทีละราวแล้วกันนะครับเริ่มจากในตอนนี้นะครับดาวเสาร์แล้วก็ดาวราหูนะครับดาวเสาร์อยู่ในภพวินาศดาวราหูอยู่ในภพการเงินแบบนี้เราเรียกว่ามุมดาวของการบีบนะครับทำให้คนลัคนาราศีมีนนะครับจะเกิดเหตุการณ์แบบคืนไม่เข้าคายไม่ออกมีความเครียดมีปัญหามีอุปสรรคเข้ามาค่อนข้างเยอะนะครับแต่ด้วยความที่ดาวประจำตัวท่านนั้นได้ราชาโชคเพราะฉะนั้นในช่วงนี้นะครับท่านก็จะมีความเฮงนะครับแล้วก็ได้รับการช่วยเหลือได้รับการเมตตาจากคนต่างๆมากมายเป็นพิเศษนะครับแล้วก็ช่วงนี้ท่านจะเริ่มมองตัวเองเป็นหลักนะครับมองเกี่ยวกับเรื่องการงานมองเกี่ยวกับเรื่องตัวเองมีความคิดอยากหาเงินสร้างฐานะหรือทำอะไรอย่างต่างๆนะครับหลังจากที่ดาวพุธเดินเป็นปกตินะครับการพูดคุยการเจรจาอะไรกับคนรอบข้างก็จะเริ่มดีขึ้นแล้วก็ไอ้การที่เกรงใจเขานะครับเห็นคนอื่นเขามีความลำบากไปช่วยเหลืออะไรต่างๆเนี่ยก็จะหมดไป หลังจากวันที่สิบนะครับพฤษภาคมเป็นต้นไปนะครับทีนี้ท่านก็จะมีความคิดอยากจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆอยากจะทำเมกะโปรเจกต์อยากจะหางานใหญ่ๆทำอยากมีการเปลี่ยนแปลงอยากจะไปต่างประเทศอยากจะออกจากงานเป็นเจ้าของธุรกิจอะไรต่างๆเนี่ยอาจารย์ว่าด้วยความสามารถศักยภาพของพี่เก๋าหรือคนลัคนาราศีมีนนั้นทำได้แต่ยังไม่ใช่ช่วงนี้ครับเพราะหลังจากวันที่สิบแปดมิถุนาไปเดี๋ยวดาวเสาร์จะโคจรถอยหลังและดาวเสาร์เป็นดาวเจ้าเรือนแห่งความสำเร็จเพราะฉะนั้นถ้าเริ่มอะไรไป มันจะสำเร็จช้าและก็มีปัญหาเพราะฉะนั้นให้คิดไต่ตรองแล้วก็วางแผนไปก่อนอย่าพึ่งนะครับห้าวเป้งในตอนนี้เพราะว่ามุมดาวนั้นมันก็ดีในช่วงนี้แต่ว่าเลยไปกว่านั้นเดี๋ยวมันจะเริ่มมีดาวถอยหลังแล้วก็จะสร้างปัญหาให้กับท่านพอสมควรเลยนะครับแล้วก็ความคิดในช่วงนี้นอกจากจะคิดไปเมืองนอกแล้วก็อย่าคิดซื้อบ้านซื้อรถนะครับหรือรวมไปถึงเป็นหนี้เช่นซื้อบ้านก็เป็นหนี้กู้บ้านกู้รถนะครับหรือบางทีก็กู้ธนาคารเพื่อมาลงทุนในเมกะโปรเจกต์อะไรต่างๆที่ท่านมีความคิดที่อยากจะทำอะไรลักษณะนั้นอาจารย์ว่ามุมดาวแบบนี้พอทำได้ครับดาวการเงินนะครับยังไม่ได้อยู่มุมดาวที่เลวร้ายแต่อาจารย์อยากให้เริ่มแบบเล็กๆน้อยๆก่อนไม่ใช่มาถึงทำใหญ่ทำโตเผากระท่อมระเบิดป่าเหมือนหนังของนะครับคนไทยบางท่านอะไรเงี้ยค่อยๆทำเล็กๆน้อยๆไปอาจารย์ว่าจะดีแล้วก็จะประสบความสำเร็จในที่สุดครับอันนี้ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับด้านจิตใจครับทีนี้เรามาดูเกี่ยวกับเรื่องการเงินการทองกันดีกว่านะครับดาวอังคารเป็นดาวการเงินตอนนี้ดาวอังคารนั้นได้องค์เกณฑ์กับลัคนาเพราะฉะนั้นการหาเงินของคนลัคนาราศีมีนในช่วงวันที่หนึ่งจนถึงวันที่สิบนั้นไม่มีปัญหาครับสามารถหาได้อย่างที่ต้องการอย่างที่อยากได้เลยแต่ถ้าจะซื้อของใหญ่ของมีราคานะครับดาวอังคารนั้นจะเสวยวรโคตมานวางแปลเป็นภาษาชาวบ้านว่าดีมากหลังจากวันที่สี่นะครับพฤษภาเป็นต้นไปพอจะสามารถซื้อได้แต่ทีนี้ถ้าจะให้ดีกว่านั้นก็รออีกนิดนึงจนถึงวันที่หกพฤษภาคมนะครับดาวพุธกลับมาเดินเป็นปกติดาวอังคารนะครับเสวยฤกษ์ดีดาวศุกร์เข้ามาช่วยเหลือศุกร์อังคารเป็นดาวคู่มิตรกันเพราะฉะนั้นไม่ว่าท่านจะทำอะไรก็จะได้รับความสนับสนุนเป็นช่วงหาเงินง่ายซื้อของมีราคาก็ได้จะลงทุนในช่วงนี้ก็สามารถทำได้แต่ให้ซื้อของเท่าที่จำเป็นเท่านั้นเพราะดูตามนี้แล้วพฤหัสที่เสวยฤกษ์ไม่ดีมันจะทำให้ท่านนั้นซื้อใหญ่ซื้อแพงใจใหญ่ใจโตนะครับเสียเท่าไหร่ไม่ว่าแต่ฉันอยากได้แบบนี้เข้ามาในร้านอะไรลักษณะนะให้ซื้อตัวธรรมดาซื้อเท่าที่จำเป็นเท่านั้นนะครับและหลังจากนั้นดาวอังคารก็จะย้ายราศีในช่วงวันที่สิบ นะครับและเสร็จแล้วเรามาดูในภพการเงินกันบ้างภพการเงินมีดาวราหูมีดาวอาทิตย์มีดาวพุธแล้วก็มีดาวพฤหัสช่วงนี้ถ้าใครมีอสังหาริมทรัพย์อยู่อยากได้เงินแนะนำให้เอาไปเข้า โอ ดี กับธนาคารนะครับหรือถ้าใครอยากจะกู้บ้านกู้รถถอยบ้านถอยรถสักคันหนึ่งก็สามารถทำได้ช่วงที่ดีที่สุดในการขึ้นบ้านใหม่หรือถอยบ้านถอยรถก็ต้องเป็นหลังจากวันที่ สิบสาม พฤษภาคมเป็นต้นไปครับ ดาวพุธนะครับ ซึ่งเป็นตัวแทนของบ้านรถที่ดินนั้นเสวยมหัทโนฤกษ์จะได้ของดีคุ้มราคาหรือว่าเก็บไว้ขายต่อสามารถทำกำไรได้นั่นเองครับ หลังจากนั้นไอ้เกณฑ์การเป็นหนี้ธนาคารหนี้แบงก์ต่างๆก็จะหมดไปหลังจากวันที่สิบห้าดาวอาทิตย์ย้ายราศีนะครับเหลือเพียงพฤหัสราหูแล้วก็พุธทีนี้ดาวราหูนั้นเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศเพราะฉะนั้นมันจะทำให้ช่วงนี้นั้นท่านเสียเงินกับเรื่องไม่เป็นเรื่องของหายสูญหายนะครับของมีตำหนิของทำตกน้ำของขึ้นสนิมหรือว่าของเนี่ยนะครับโดนมดเข้าไปทำรังอะไรเงี้ยอย่างล่าสุดแม่อาจารย์นะครับซื้อกาน้ำร้อนไปบอกว่ากาน้ำร้อนใช้ไม่ได้เปิดมาปรากฏว่ามดหนีฝนเข้าไปทำรังในกาน้ำร้อนอะไรเงี้ยนะครับท่านก็จะต้องระวังเกี่ยวเรื่องปลวกกินมดเข้าไปทำรังอะไรอย่างเงี้ยด้วยในช่วงนี้นะครับแล้วก็ตัวพฤหัสเองเป็นดาวตัวท่านเหมือนกับท่านก็มีความมั่นใจในระดับหนึ่งว่าฉันเนี่ยหาเงินเก่งฉันเนี่ยหาเงินได้เพราะดาวได้ราชาโชคก็เลยใช้เงินเกินตัวไปนิดนึงต้องระวังนะครับอังคารที่อยู่ตรงเนี้ยมันจะทำให้ท่านมีรายได้ค่อนข้างดีไปจนถึงแค่วันที่สามสิบนะครับ มิถุนายนเท่านั้นพอเลยไปกว่านั้นอังคารกับเสาร์จะเล็งกันและอังคารอยู่ในภพอริช่วงนั้นแหละครับท่านจะนึกถึงคำอาจารย์จะมีปัญหาเรื่องการเงินเข้ามาเพราะนั้นช่วงนี้นะครับพยายามเก็บเงินหรือว่าใช้เงินเท่าที่จำเป็นเท่านั้นอย่าไปมือเติบตามดาวนะครับเดี๋ยวจะนะครับนึกถึงอาจารย์เพราะว่าอาจารย์เตือนแล้วแล้วมีปัญหาในช่วงดังกล่าวนะครับส่วนตัวรายได้เสริมนะครับอาจารย์มองว่ามันก็จะมีเข้ามาเป็นลักษณะทำงานเป็นจ็อบจ็อบทำแล้วจบไปเริ่มใหม่ทำแล้วจบไปเริ่มใหม่ก็จะมีเข้ามาในช่วงนี้เช่นเดียวกันเรื่องเรื่องเงินในเดือนนี้แทบจะไม่มีปัญหาในการหาเงินเลยมีจะปัญหาอย่างเดียวคือจะเก็บเงินยังไงให้มันอยู่ครบหรือว่ามีเงินเก็บกับเขาบ้างเท่านั้นเองครับเพราะดูแล้วดาวที่จะทำให้ท่านเสียเงินนั้นเยอะมากๆเลยแต่ถ้าท่านจะขายบ้านขายรถหรือขายคลาสเรียนคอร์สเรียนอะไรต่างๆก็แนะนำให้เป็นในช่วงหลังจากวันที่สิบสามพฤษภาคมไปสามารถประกาศขายบ้านขายรถหรือว่าเปิดสอนนะครับนักเรียนเช่นเปิดสอนทำเบเกอรี่เทรดเงินอะไรก็ว่าไปสามารถทำได้ดีหลังจากสิบสามพฤษภาคมเป็นต้นไปครับผมอันนี้ก็เป็นทั้งหมดเกี่ยวกับเรื่องการเงินครับ ในวันที่สิบหกมิถุนายนนี้อาจารย์ยักษ์จะเปิดสอนโหราศาสตร์ไทยแบบออนไลน์มีค่าเรียนเดือนละ สองพัน บาทเป็นหลักสูตรระยะสั้นเรียนหกเดือนจบสามารถนำไปพยากรณ์ได้อาจารย์ยักษ์จะสอนทุกอย่างที่รู้และตอบทุกคำถามที่สงสัยท่านใดอยากทราบรายละเอียดสามารถแอดไลน์ไปสอบถามกับคุณอ้อมได้ที่ Line ไอ ดี adminyak ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวเรามาดูเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพกันนะครับดาวสุขภาพนั้นเป็นดาวศุกร์ ดาวศุกร์นั้นในช่วงนี้ อยู่กับดาวมฤตยูเพราะฉะนั้นท่านจะมีเกณฑ์โดนมีดหมอนะครับแต่ถามว่าถ้าจะทำสวยงามช่วงนี้ดีไหมอาจารย์บอกว่ารอให้ดาวศุกร์ย้ายดีกว่าเพราะตอนนี้ดาวศุกร์เสวยฤกษ์ไม่ค่อยดีแล้วก็เป็นเกษตรเพราะนั้นท่านจะเกิดอุบัติเหตุจากการเดินทางระยะสั้นทำศัลยกรรมแล้วมันต้องแก้อีกรอบหนึ่งเพราะฉะนั้นไม่แนะนำให้ทำศัลยกรรมโดยเฉพาะเอาสิ่งแปลกปลอมเข้ามาในร่างกายตอนนี้นะครับทำไปจะมีปัญหาในระยะยาวนะครับอย่างน้อยถ้าจะทำจริงๆมีเหตุต้องทำหรืออยากทำให้มันเลยวันที่หกพฤษภาไปก่อนนะครับหลังจากนั้นดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวมรณะโคจรเข้าไปอยู่ในภพพันธุเพราะฉะนั้นท่านจะต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องลมพายุนะครับพายุฝนทำบ้านท่านพังนะครับปลวกขึ้นบ้าน นะแล้วก็ระวังอุบัติเหตุทางรถยนต์โดยเฉพาะอุบัติเหตุที่ท่านไม่ได้ก่อขึ้นเองเช่นขับมาชิวๆความเร็วปกติอยู่ในเลนที่ถูกต้องอยู่ดีๆรถข้างๆยางแตกแล้วก็นะครับมาเฉี่ยวชนท่านอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็พยายามอย่าไปใกล้รถใครมากเป็นพิเศษขับไปได้เขาแซงได้ก็แซงไปแซงเขาได้เราก็แซงไปอย่าไปขับร่วมถนนกับใครนะครับในช่วงนี้แต่ก็จะมีข้อดีคือว่าในช่วงนี้นั้นนะครับถ้าท่านเกิดเหตุจะมีคนมาคอยช่วยเหลือครับเพราะมันเป็นดาวคู่มิตรกันแต่อาจารย์มองว่ามันจะเป็นอะไรที่ไม่หนักมาก ไม่ถึงขนาดล้มหมอนนอนเสื่อหลังจากวันที่หกพฤษภาไปแล้วนะอาจารย์ย้ำนะหลังจากนั้นท่านก็จะมีเกณฑ์เดินทางไปต่างถิ่นต่างประเทศต่างจังหวัดในช่วงนี้ด้วยครับหลังจากวันที่สิบเป็นต้นไปอังคารย้ายราศีเหลือเพียงดาวศุกร์เพียงดวงเดียวนะครับอาจารย์มองว่าช่วงนี้ ท่านจะดวงค่อนข้างแข็งนะครับไม่น่าจะประสบอุบัติเหตุอะไรง่ายๆยกเว้นอย่างเดียวคือท่านไปขับรถคนอื่นเพราะฉะนั้นในช่วงนี้อย่าได้ขับรถคนอื่นนะครับจะทำให้รถของเขาเป็นรอยเกิดอุบัติเหตุเฉี่ยวชนได้แต่ถ้าเป็นรถของตัวเองดูแล้วไม่น่ามีปัญหาระวังนิดเดียวระวังถ้าเป็นผู้ชายระวังผู้หญิงตัดหน้าถ้าเป็นผู้หญิงระวังผู้ชายตัดหน้าหรือมีปัญหากับมอเตอร์ไซค์รอบๆข้างเท่านั้นเองครับและอยากให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องภูมิแพ้ผิวหนังเป็นโควิดมีปัญหาด้านระบบหายใจในช่วงตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ พฤษภาจนถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมนะครับและหลังจากวันที่ สามสิบ ไปให้ระวังอุบัติเหตุอันเกิดจากน้ำเช่นการนั่งเรือฝนตกถนนลื่นนะครับหรือบางทีดอกยางหมดเบรกไม่อยู่หรือว่าน้ำมันหล่อลื่นนะครับน้ำมันเบรกหายก็พยายามเช็คตรงนี้นิดนึงนะครับเพราะว่าดาวศุกร์นั้นโคจรเข้าไปอยู่ในภพปุตตะแล้วก็อาจจะต้องระวังฝี หนองนะครับเป็นช็อกโกแลตซีสต์หรือเป็นก้อนเนื้ออะไรในช่วงดังกล่าวนะครับแต่ดูแล้วไม่น่าจะหนักมากครับแต่ให้เตรียมรับมือนะครับสำหรับคนลัคนาราศีมีนหลังจากวันที่สามสิบมิถุนาเป็นต้นไปท่านจะมีปัญหาไม่อย่างใดก็อย่างหนึ่งนะครับเพราะดาวอังคารแล้วก็ดาวศุกร์นั้นจะย้ายเข้าไปอยู่ในภพอริแล้วก็โดนดาวเสาร์เล็งอยากจะรู้ว่าเป็นอย่างไรอย่าลืมกดติดตาม channel โหราพญายักษ์ไว้แล้วกันนะครับอันนี้ก็เป็นทั้งหมดเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพครับทีนี้เรามาดูเกี่ยวกับเรื่องการงานกันดีกว่านะครับเนื่องจากดาวการงานของคนลัคนาราศีมีนหรือพี่ปะเก๋าของอาจารย์ยักษ์เนี่ยเป็นดาวพฤหัสเป็นดาวดวงเดียวกันเพราะฉะนั้นเราก็จะดูนะครับผลตอบแทนเป็นหลักเกี่ยวกับเรื่องการงานในช่วงนี้เพราะดาวพฤหัสนั้นไม่ได้ย้ายราศีไปไหนนะครับดาวอังคารนั้นจะเสวยฤกษ์ดีตั้งแต่วันที่สี่นะครับพฤษภาคมเป็นต้นไปเพราะนั้นถ้าใครบอกเฮ้ยเขาจะให้ผมเริ่มงานเดือนหน้าเริ่มงานวันที่เท่าไหร่ดีก็หลังจากวันที่สี่พฤษภาคมเป็นต้นไปจนถึงวันที่สิบนะครับพฤษภาคมแต่จะให้ดีที่สุดอาจารย์แนะนำเป็นช่วงตั้งแต่วันที่หก พฤษภาคมจนถึงสิบพฤษภาช่วงนั้นอังคารกับศุกร์อยู่ด้วยกันแล้วก็เป็นดาวคู่มิตรย้ายไปแล้วก็จะมีคนคอยหนับหนุนช่วยเหลือดูแล take care เอาใจใส่ดีเป็นพิเศษเพราะฉะนั้นนะครับช่วงที่ดีที่สุดก็จะเป็นช่วงตั้งแต่วันที่หกพฤษภาจนถึงวันที่สิบพฤษภานะครับหลังจากนั้นดาวอังคารก็จะมาได้วรโคตมะนวางอีกครั้งหนึ่งนะครับจะเป็นช่วงในวันที่สิบพฤษภาจนถึง วันที่สิบหกพฤษภาและหลังจากนั้นดาวอังคารได้ราชาฤกษ์เท่ากับว่าถ้าเอาจริงๆแล้วหลังจากสี่พฤษภาจะเริ่มงานวันไหนเนี่ยค่าตอบแทนผลตอบแทนรายได้ดีทั้งหมดเลยเพราะนั้นเนี่ยก็เป็นมุมดาวที่ดีมุมหนึ่งสำหรับคนที่ต้องการย้ายงานเปลี่ยนงานหรือต้องการจะได้เงินเดือนเยอะๆนะครับทีนี้เรามาดูลักษณะงานกันนะครับในช่วงวันที่หนึ่งจนถึงวันที่ห้าดาวการงานได้ราชาโชคแล้วก็ในช่วงนั้นดาวพุธนะครับโคจรมาทับตัวเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นงานแบบผู้ใหญ่ฝากให้เป็นงานด้านการสอนด้านการศึกษาเป็นงานการแก้ปัญหาแล้วก็เป็นงานต่างถิ่นต่างประเทศแนะนำให้สมัครบริษัทต่างชาติที่เป็นระดับคนทำงานเกินหนึ่งร้อยคนขึ้นไปท่านจะมีเกณฑ์ได้ดีมากๆเลยแล้วก็ในช่วงนี้ดาวได้ราชาโชคเพราะฉะนั้นนะครับขนาดไปแล้วลืมแต่งหน้าเขายังสัมภาษณ์แล้วก็รับท่านเลยเพราะนั้น พยายามว่าตัวเองตอนนี้ดูดีแล้วนะครับดวงดีด้วยเพราะนั้นเนี่ยยังไงเนี่ยผมว่าหางานไม่ยากเท่าไหร่แต่ว่า มันจะมีความเครียดสะสมนิดนึงเพราะว่าตอนนี้เสาร์ก็อยู่ภพวินาศราหูก็อยู่ในภพการเงินดาวมันบีบกันอยู่ท่านจะเครียดวิตกกังวลมากจนเกินไปอยากให้คุยแบบชิลๆมีการยิ้มแย้มแจ่มใสสักนิดหนึ่งนะครับหลังจากวันที่หกเป็นต้นไปดาวพุธโคจรเข้ามาอยู่ในภพการเงินหรือราศีเมษและงานหลักงานหนักที่สุดจะเป็นงานเกี่ยวกับด้านการแก้ปัญหานะครับงานที่เข้ามาจะเป็นงานที่มีปัญหาอยู่แล้วเป็นงานที่ต้องแก้ปัญหาเป็นงานที่ต้องตัดสินใจเป็นงานเกี่ยวกับด้านเอกสารแล้วก็รวมไปถึงอาจจะต้องมีการเดินทางระยะสั้นหรือมีการติดต่อต่างประเทศนะครับให้ท่านรับมือดีๆนะครับแล้วก็ดูตามนี้นะครับไม่ว่าจะอย่างไรมุมดาวเดือนนี้ ท่านจะได้งานที่นะครับไม่หนักมากมีความสุขแต่อาจจะทำให้ท่านกังวลว่าจะทำงานนั้นออกมาดีหรือเปล่าเท่านั้นเองนะครับในช่วงวันที่หนึ่งจนถึงวันที่สิบที่ดาวอังคารอยู่ตรงนี้นะครับมันจะเป็นงานตัวแทนเป็นงานแก้ปัญหาให้ชาวบ้านเป็นงานด้านการสอนการศึกษาแต่ถ้าเลยนะครับไปจะเป็นช่วงวันที่สิบไปมันจะเป็นงานใหญ่ งานที่ทำเป็นจ็อบจ็อบเป็นงานที่ต้อง นะครับใช้ความคิดความสามารถค่อนข้างเยอะแต่อาจารย์มองว่าพี่ปะเก๋าของอาจารย์สามารถทำได้แต่ดูแล้วงานนี้นะครับท่านทำคุ้มเงินเดือนครับเพราะฉะนั้นเรียกรายได้เยอะๆเพราะดาวเสวยทลิตโทเลิกแสดงว่าเขารับไปทำแล้วเขาจะใช้นะครับท่านคุ้มเงินเดือนแน่นอนนะครับแล้วก็อย่าทำงานหนักไปจนตัวเองเจ็บไข้ได้ป่วยแล้วกันส่วนการรับลูกน้องนะครับอาจารย์มองว่าในช่วงที่อังคารอยู่ตรงนี้นะครับก็สามารถรับได้นะครับจะเป็นอายุมากกว่าหรืออายุน้อยกว่าก็สามารถรับได้ส่วนการลงทุนนะครับการขยายกิจการก็หลังจากวันที่สิบสามนะครับเป็นต้นไปเป็นอย่างเร็วนะครับแต่ถ้าจะเป็นมุมดาวดีๆอาจารย์ก็แนะนำเป็นช่วงวันที่ ยี่สิบเจ็ด เป็นต้นไปนะครับช่วงนั้นอังคารได้ราชาฤกษ์ดาวศุกร์เองก็ได้วรโคตมะนวางดาวอาทิตย์ก็เสวยฤกษ์ดีดาวพุธก็ได้มหัทโนฤกษ์นะครับเพียงแต่ว่าถ้าจะสร้างอะไรใหม่ๆระวังเกี่ยวกับเรื่องลมพายุแล้วก็ฉีดปลวกให้ดีเท่านั้นเองนอกนั้นก็สามารถทำได้ส่วนลูกค้านะครับในช่วงวันที่หนึ่งจนถึงวันที่หกอาจจะเรื่องมากสักหน่อยหลังจากวันที่หกจนถึงวันที่สิบสามต้องจัดโปรโมชั่นลดแลกแจกแถมเลยไปกว่านั้นขายกันตรงๆมีอะไรบอกเขาตรงๆลูกค้าก็จะซื้อเองไม่น่ามีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องลูกค้าในช่วงนี้ครับอันนี้ก็เป็นทั้งหมดเกี่ยวกับเรื่องการงานครับ อาจารย์ยักษ์ขอเรียนเชิญทุกท่านร่วมกันทำบุญสร้างพระพุทธสุวรรณเจดีย์ซึ่งบรรจุพระบรมสารีริกธาตุณวัดป่าเทพจักรพันธ์วนารามตำบลตะกุดไร อำเภอชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์ได้ที่ธนาคารออมสินสาขาหัวหินชื่อบัญชีร่วมบุญสร้างพระพุทธสุวรรณเจดีย์ เดี๋ยวเรามาดูเกี่ยวกับเรื่องสุดท้ายกันนะครับเรามาดูเกี่ยวกับเรื่องความรักนะครับเราไปเริ่มที่คนโสดก่อนนะครับในช่วงนี้ดาวพุธกับดาวพฤหัสอยู่ในราศีเดียวกันครับจะมีแค่ช่วงวันที่สองจนถึงวันที่ห้าเท่านั้นเองที่พุธกับพฤหัสนั้นแยกกันอยู่นะครับในช่วงวันที่หนึ่งจนถึงวันที่ห้าอาจารย์ไม่แนะนำเพราะดาวพุธโคจรถอยหลังมันก็จะไม่ดีเท่าไหร่มันจะมีเกณฑ์คนเก่ากลับมามีแฟนเก่าทักหาเผลอไปกดไลค์เผลอไปกดส่งสติกเกอร์อะไรลักษณะนั้นแต่เลยไปกว่านั้นอาจารย์ว่าจะดีกว่านะครับช่วงที่ดีก็คือจะเป็นหลังจากวันที่หก พฤษภาเป็นต้นไปหนึ่งครับ ตัวท่านตอนนี้จะเนื้อหอม นะครับท่านจะหน้าตาดีอยู่ดีๆก็เกิดหน้าตาดีขึ้นมาไม่รู้ไปทำศัลยกรรมอะไรที่ไหนแต่ช่วงนี้ท่านจะเนื้อหอมหน้าตาดีแล้วคนที่เข้ามาก็จะเป็นคนที่เนื้อหอมแล้วก็หน้าตาดีด้วยเมื่อคนเนื้อหอมสองคนมาเจอกันเพราะนั้นมันก็จะกลายเป็นว่าท่านกับแฟนท่านก็จะเอาแต่ใจด้วยกันทั้งคู่นะครับคนที่เข้ามาเป็นคนที่นะครับเป็นอาจจะเป็นเจ้าของธุรกิจนะครับเจ้าของกิจการต่างถิ่นนำเข้าส่งออกเป็นคนที่หาเงินง่ายแล้วก็เป็นคนที่หาเงินเก่งข้อเสียข้อเดียวตรงนี้คือเป็นคนที่เสน่ห์ damage รุนแรงมากมันทำให้ทั้งตัวท่านแล้วก็ท่านเองทั้งตัวคนที่มาจีบแล้วก็ตัวท่านเองนะเนื้อหอมด้วยกันทั้งคู่ดันเนื้อหอมพร้อมกันเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะกลายเป็นการคบซ้อนคุยหลายคนก็ลองดูนะครับว่าจะรับคนไหนจะเอาคนไหนเข้ามานะครับหลังจากดูตามดาวแล้วคนที่เข้ามาในช่วงนี้จะเป็นคนที่เด็ดขาดเพราะฉะนั้นถ้าท่านจะเรียกว่าคุยหลายคนพยายามเก็บความลับให้มิดหรือถ้าตัดสินใจเลือกได้แล้วนะครับก็เลือกไปเลยอย่าคุยหลายคนจนความลับแตกนะครับเพราะว่าคนที่เข้ามาช่วงนี้จะเป็นอะไรที่ตัดสินใจค่อนข้างเด็ดขาดคือถ้าท่านจับโดนจับได้ว่านะครับคุยหลายคนหรือว่าคบกันแล้วแล้วท่านแอบคุยอยู่มีเกณฑ์เลิกกันในช่วงนี้หลังจากนั้นนะครับพออังคารย้ายราศีนะครับคนที่เข้ามาจะเป็นคนที่เขาเอาแต่ใจขี้เล่นมีทั้งรายได้หลักแล้วก็รายได้เสริมดีมากตั้งแต่วันที่หกจนถึงวันที่สิบห้าถ้ามีการปิดการขายการอาจจะมีเกณฑ์มีทายาทในช่วงนี้เพราะฉะนั้นถ้าไม่พร้อมนะครับก็ควรมีการป้องกันกันสักนิดหนึ่งครับแล้วก็คนที่เข้ามานะครับมุมดาวช่วงวันที่สิบจนถึงวันที่ยี่สิบจะเป็นแนวรักเดียวใจเดียวนะครับเพราะนั้นอาจารย์ว่ามุมดาวแบบนี้ไม่ได้หากันง่ายๆนะครับแต่ว่า ด้วยความที่ตัวท่านเองเสวยฤกษ์ไม่ค่อยดีเพราะฉะนั้นจะกลายเป็นว่าไม่ว่าท่านจะเป็นผู้ชายหรือเป็นผู้หญิงจะกลายเป็นว่าท่านเนี่ยเปย์เขามากกว่าเขาเปย์ท่านเช่นเงินเดือนเขาจะ ห้าหมื่น ท่านเงินเดือน สามหมื่น แต่ไปกินข้าวด้วยกันสุดท้ายท่านจ่ายเร็วกว่าเลี้ยงข้าวเลี้ยงหนังเขาซะอย่างนั้นอะไรลักษณะนั้นเพราะฉะนั้นดูแล้วนะครับท่านอาจจะเสียเปรียบแต่ว่าไม่ถึงขนาดที่จะโดนเอาเปรียบแต่อยากจะคบกันแบบวินวินท่านอาจจะชอบเลี้ยงก็เลี้ยงไปแต่ว่าเขาจะไม่เอาเปรียบท่านก็คือหลังจากวันที่สิบสามพฤษภาคมเป็นต้นไปหลังจากนั้นวันที่สิบห้าดาวอาทิตย์ย้ายราศีทั้งตัวท่านแล้วก็ตัวเขาความเนื้อหอมก็จะเบาบางลดลงครับแต่เรื่องรายได้ก็ยังดีอยู่ครับมีทั้งรายได้หลักแล้วก็รายได้เสริมดีช่วงที่ไม่ควรรับใครเข้ามาประมาณเจ็ดวันครับคือตั้งแต่วันที่ยี่สิบจนถึงวันที่ยี่สิบเจ็ดพฤษภาอย่าเอาใครเข้ามาในช่วงนี้อาจจะเป็นคนที่มีรายได้หลายทางแต่จะมีรายได้แบบเทาๆดักๆหรือรายได้ที่ไม่ถูกกฎหมายเท่าไหร่นะครับแล้วก็ถ้าอยากได้คนนิสัยรวยจะเป็นช่วงวันที่ยี่สิบเจ็ดจนถึงวันที่สามสิบพฤษภาคมเป็นต้นไปแล้วก็รวยมากรวยแบบไม่ไม่เหลือไม่เผื่อใครก็จะเป็นช่วงหลังจากวันที่สามสิบพฤษภาคมเป็นต้นไปเท่ากับว่าช่วงต้นเดือนมิถุนายนก็จะมีคนนิสัยรวยเข้ามาอีกนะครับเพราะนั้นท่านก็จะเลือกได้หลายๆคนเลยนะครับแต่ดูตามนี้คบไก่ช่วงนี้ท่านจะเปย์หนักจ่ายหนักเลี้ยงหนักนะครับดูแลรักเขามากเป็นพิเศษนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรหรอกเพราะว่าด้วยความที่ดาวพุธเสวยฤกษ์ดีแล้วท่านให้เขาเท่าไหร่เขาก็จะให้กลับมาเท่านั้นเช่นเดียวกันนะครับนี่ก็เป็นสำหรับคนโสดก็ขอให้เจอรักดีๆในช่วงเดือนนี้แล้วกันสำหรับคนที่นะครับมีแฟนแล้วช่วงนี้ทั้งแฟนท่านแล้วก็ตัวท่านนั้นจะเนื้อหอมเป็นพิเศษอยากให้มีการหึงหวงหรือถ้า ก่อนคบมีการตกลงว่าดูโทรศัพท์กันได้ดูโทรศัพท์นิดนึงครับช่วงนี้แฟนท่านแล้วก็ตัวท่านเองจะเนื้อหอมมากถ้าท่านมีความมั่นใจในความรักของตัวเองถ้าท่านไม่คุยกับใครก็จะดีไปแต่คนหนึ่งเราไม่รู้เพราะฉะนั้นเช็คนิดนึงเช็คเพื่อป้องกันไม่ได้เช็คเพื่อชวนทะเลาะนะครับและถ้าท่านแอบคุยแล้วแฟนเจอมีเกณฑ์จะมีปัญหาเรื่องความรักกันอันนี้เป็นเหตุผลเดียวสำหรับเดือนนี้ถ้าจะมีปัญหาเรื่องเลิกกันนะครับและนะครับเรื่องที่ไม่ดีคือระวังคำพูดในช่วงวันที่หนึ่งจนถึงวันที่หกหลังจากนั้นดูแล้วไม่มีปัญหานะครับแล้วก็วันที่หกจนถึงวันที่สิบสามนะครับแฟนท่านจะชอบให้ยอชอบให้บอกรักชอบของฝาก มากเป็นพิเศษส่วนการเงินของแฟนท่านดีทั้งเดือนเลยครับไม่น่ามีปัญหาส่วนด้านสุขภาพจะมีปัญหาต้องระวังด้านสุขภาพในช่วงวันที่หนึ่งจนถึงวันที่สี่พฤษภาคมเท่านั้นหลังจากวันที่สิบพฤษภาไปให้ระวังอุบัติเหตุทางน้ำครับแต่ถ้าแฟนท่านตกงานก็มีเกณฑ์ได้งานช่วงนี้แล้วก็ช่วงนี้เจ้านายรักเป็นพิเศษเท่ากับว่าทั้งตัวท่านแล้วก็แฟนท่านจะมีทั้งผู้ใหญ่คอยสนับสนุนแล้วก็เนื้อหอมด้วยเพราะฉะนั้นพยายามหึง ตรวจสอบนิดนึงแต่ไม่ได้ชวนทะเลาะนะครับอาจารย์ย้ำอย่าได้ไปทะเลาะกันในช่วงนี้แล้วก็เกณฑ์เลิกกันมันไม่ได้มีนะครับเพียงแต่ว่าตัวท่านก็เนื้อหอมตัวแฟนท่านก็เนื้อหอมแต่ถ้าท่านทั้งสองหยุดความเจ้าชู้ของตัวเองได้จะกลายเป็นว่าทั้งสองคนเนี่ยหาเงินได้ดีมากๆในเดือนพฤษภาคมนี้ครับอันนี้ก็เป็นทั้งหมดสำหรับคนลัคนาราศีมีนพี่ปะเก๋าของอาจารย์ยักษ์วันนี้ลาไปก่อนขอบคุณครับสวัสดีครับ